สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวเป็ดแซ่บนัวคือเก่าครับ มื้อนี้จะพาไปก้อยหอยเชอรี่ครับ ขั้นตอนแรกก็ซอยหอยแล้วก็ปาดบักนาวเป็นเพียงครับ แล้วก็บีบบักนาวใส่เลยครับ บาดนี้ บีบใส่หลายๆ เลยครับ บีบจนว่าหอยมันขาวจนมันหมาดพู้นล่ะครับ บีบใส่อีกครับ สูตรนี้สูตรแซ่บครับ แล้วก็บีบใส่อีกครับ เป็นเพียงสุดท้ายแล้ว บีบไปเรื่อยครับ แล้วเราก็มาคนครับบาดนี้ ขั้นตอนต่อไป เราสิคนหอยกับน้ำบักนาวให้มันเข้ากันครับ คนไปเรื่อยครับบาดนี้ คนจนกว่าหอยมันสิแข็ง จนมันสิเซ็ตตัว จนมันแข็งครับ คนไปเรื่อยครับ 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 คนจนน้ำบักนาวกับหอยเข้ากันครับ ขั้นตอนต่อไป เราจะพาพี่น้องมาปรุงครับ ขั้นตอนแรกคนจักหน่อยก่อนครับ ต่อไปเราสิใส่ข้าวคั่วครับ สองบ่วงครับ หรือ 2 ช้อนครับ
เขตเจ้าไผชนะไอ้เป็ดเลือกตั้ง
ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ
สนใจเลย
ใส่ผงนัวครับ หรือผงชูรสครับ
ตาวิริตานั่นเด้
บ้านผมบ่ใส่ข้าวมาครับ
เออ
เขตที่แก้มข่อยเนี่ย
ทางนั้นลูกอีตา
เลยครับ ใส่หลายแซ่บหลาย
ลูกอีตา
ใส่น้อยแซ่บน้อยครับ
แต่ก่อนนะอนุรักษ์นะ
ตอนต่อไปครับ
ลูกเรา
บ่แม่น
ไผ
พริกผงครับ
ลูก
โอ้ย ผมก็บ่ได้ซื้อมา
เขตหนองสูง
เพราะว่าบักพริกผงมันเหลือ
เขตบ่แม่น
เหลือน้อยเดียวครับ
อนุรักษ์
เขตไอ้เป็ดนะนั่น ก้าวไกล
ใส่หลายมันเผ็ด
บ่แม่น เขตเดียวกันนี่ มั่ว
บ่งามครับ
นี่ก็ได้
ไอ้เป็ด เออ
ขั้นตอนต่อไป เราก็
ไอ้เป็ดเขต 2
ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ครับ คน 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 คนจักหน่อยครับ ให้เครื่องมันเข้ากันครับ ใส่น้ำปลาจักหน่อย หลังจากนั้นก็ใส่ข่าครับ ที่เราซอยไว้ครับ แล้วก็ใส่ผักหอมผักชีครับ ใส่ลงไปให้เบิดเลยครับ แล้วเราก็คนครับ คนให้พวกผักหอม ข่า ตะไคร้ที่เราซอยไว้ครับ คนให้มันเข้ากันกับหอยเชอรี่ครับ สูตรนี้ไผสิเอาไปเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ สูตรนี้แซ่บแฮงครับ แซ่บจนเล็บหลุดพู้นล่ะ นี่นะครับ เฮ็ดตามนี้แหละครับ